สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ และก็สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อาจารย์ขออนุญาตเทพเทวดาครูบาอาจารย์ที่คุ้มครองตัวท่านเจ้ากรรมนายเวรของท่านนะคะ ช่วยเปิดทางให้อาจารย์ได้ทำนายทายทักดวงชะตาของชาวราศีกันย์ได้ถูกต้องแม่นยำชัดเจนนะคะ ค่ะเราก็มาเช็คดวงกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ พลังงานไพ่ที่ชาวราศีกันย์ ได้รับนะคะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งไพ่จะบอกเรื่องราวอะไร ขึ้นมาก็กงล้อมหาสมบัติเลยนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ เป็นจังหวะดีๆของโชคชะตาของท่านนะคะกงล้อพรหมลิขิตก็ได้นะคะ ที่จะลิขิตอะไรก็ตามที่มันอาจจะเคยเอ่อเหมือนกับหายไปจากชีวิตท่านอ่าใครคนนั้นก็ได้ แต่แล้วคนนั้นกำลังที่จะกลับมาอ่ากลับมาขอคืนดีกับท่านละสามเหรียญอ่ามาเริ่มต้นกันใหม่มารักกันใหม่เออเขาเคยทิ้งท่านไป เขา ตัดสินใจผิดเขารู้แล้วตอนนี้เศร้าเสียใจมากที่ละทิ้งท่านไป เขารู้แล้วว่าคนที่จริงใจกับเขามากที่สุด ก็คือท่านนั่นเองนะคะอ่าต่อไปค่ะ เห็นไหมคะกลับมาครั้งนี้มั่นคงเลย มั่นหมายแต่งงานละสี่ไม้เท้าความมั่นคงค่ะ ในเรื่องของความรักอาจารย์แปลประมาณนี้อ่าอีกใบค่ะบอกว่า Page of Pentacles เห็นไหมคะเป็นข่าวดีจริงๆค่ะเพราะเขาจะมั่นคงแล้ว เขาจะเริ่มต้นและปรับเปลี่ยนตัวเขาเองเพื่อท่านนั่นเองนะคะในความหมายไพ่แบบนี้นะคะโอเคถ้าเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องงานค่ะอาจจะแปลว่าเจ้านายเก่าอืมอยู่ๆก็เรียกท่าน กลับไปทำงานเสนอโอกาสดีๆตำแหน่งเงินเดือนโอ้ให้ท่านนะคะ จนทำให้ท่านเกิดความลังเลก็ได้นะ ที่ใหม่ อ่าที่ใหม่หมายถึงที่ เอ่อเก่า เคยอยู่มาก่อนก็ได้บางท่านหรือบางท่านก็เป็น ที่ใหม่ไปเลยก็มีที่อาจารย์เห็นเป็นเรื่องงานนะมันจะกลายเป็นว่าท่านลังเลแล้วแบบนี้ว่าจะ อุ๊ยจะเอายังไงจะอยู่ที่เดิมต่อหรือว่าจะไปที่ใหม่ที่เหมือนกับ เอ่อเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของตำแหน่งมันใหญ่ขึ้น อืมนะคะแต่อยู่ที่เก่าถามว่าอยู่ได้ไหมในดวงนี้ก็อยู่ได้นะ เออหรือที่เก่าจะยอมให้ออกจริงหรือเปล่านี่ก็ยังเป็นประเด็นนะเนี่ยอ่ะขอเปิดไพ่เพิ่มเนาะเหมือนไพ่ขึ้นเรื่องงานแบบนี้ อีกเรื่องหนึ่งถ้าเป็นงานนะ ท่านอาจอยากลงทุนทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะไอ้สี่ไม้เท้ามันแปลการลงทุนแต่เป็นการลงทุนขนาดย่อมๆเนาะเพราะว่าเพจเพจเพจเพนโคนี่เป็นการลงทุนแบบเล็กๆก่อนนะคะที่ไม่ต้องแบบมีความเสี่ยงอะไรท่านทำกับคนในครอบครัวก็ได้เป็นแบบนั้นได้นะคะหรือจะขายของออนไลน์เล็กๆน้อยๆอ่าที่ท่านอยากทำอาจจะเป็นเรื่องของที่อาจารย์เห็นนะ สามเหรียญนี่มองเป็นเรื่องของอาหารการกินก็ได้มีถ้วยน้ำกาแฟหรือขายเครื่องดื่มขายขนมไหม นะคะหรือเด็กถือเหรียญเป็นเสื้อผ้าเด็กชุดเด็กไหมเด็กวัยรุ่นหรือเด็กแรกเกิดอะไรก็ว่าไปก็เป็นเรื่องที่จะทำได้นะถ้าท่านอยากทำธุรกิจส่วนตัวเสริมกับงานประจำที่มีอยู่แต่มันไม่มีไพ่ใบไหนบอกจะออกจากงานนะโอเคทำ balance นะคะขออีกสี่ใบค่ะ เงินขึ้นมาเลยค่ะงานนั่นแหละงานจากเงินจากงานเลยค่ะแปดเหรียญจากความรู้ความสามารถ อาจารย์ขอทั้งหมดเลยแล้วค่อยพยากรณ์กันละกันไพ่ Star ค่ะ ไพ่ Knight of Cup ค่ะ อีกใบนะคะ ว้าว ราชาเหรียญเลยค่ะอ่ะ พลังงานไพ่เนี่ยนะคะเรื่องของงานเนี่ยอาจารย์มองอย่างนี้นะว่า มันมีการปรับเปลี่ยนจริงๆค่ะบางท่านเนาะ ทำ balance อ่ะเอางี้ก็แล้วกันใครก็ตามที่ มีคนมาเสนองานให้เพราะเขาเห็นในความสามารถนะแปดเหรียญน่ะท่านจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีความสามารถชนิดที่คนอื่นทำไม่ได้โดยเฉพาะงานด้านฝีมือเนาะไอ้แปดเหรียญเนี่ยท่านมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงมีความสามารถ อยู่แล้วอ่ะเขาอาจจะเสนอโอกาสนั้นอ่ะอัศวินถ้วยราชาเหรียญท่านรับนะแบบเนี้ย ท่านรับโอกาสนั้นท่านมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ รับสิ่งใหม่ๆที่เขาเสนอมานั่นแหละ นะคะเพราะว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้อะเม็ดเงินก้อนใหญ่ๆเนาะและท่านก็ ราชาเหรียญท่านคิดว่ามันจะมั่นคงบั้นปลายชีวิตด้วย แล้วมันก็มั่นคงละค่ะไม่งั้นไพ่ราชาเหรียญไม่ขึ้นหรอกนะ ส่วนเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะคะในที่สุดแล้วเนี่ยไพ่ Star สุขสมหวังนะปกติอาจารย์ทายไพ่ Star อาจจะเสียแต่ที่นี่เขาขยายด้วยไพ่ดี มันก็แปลว่าการกลับมาครั้งนี้ค่ะการ เปลี่ยนแปลงของเขาเพื่อท่านจริงๆเขาจะทุ่มเทค่ะไพ่แปดทุ่มเทให้ท่านมีความสุข Star อัศวินถ้วยเสิร์ฟความรักเต็มที่เลย เออนะคะราชาเหรียญปนเปื้อเรื่องของเงินเรื่องของ เขาเรียกว่าวัตถุอ่าวัตถุมูลค่ามันไม่ใช่แค่ อ่าเสิร์ฟความความรักความอบอุ่นเรื่องของ จิตใจอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของมูลค่านะเรื่องของวัตถุด้วยที่ท่านจะได้รับจากคนคนนี้ ก็คือเขาเปย์เรานั่นแหละค่ะนะประมาณนี้ขอพลังงานไพ่อีกห้าใบค่ะชาวราศีกันท่านจะเจออะไรอีกโดดเด่นมากๆเลยนะคะเนี่ยไพ่สวยงาม ชาวราศีกันท่านจะเจออะไรอีกนะจากพลังงานไพ่บอกว่าไงท่านจะได้เดินทางท่านจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันท้าทายอ่ะที่มันมีความสุข ที่มันเป็นสิ่งที่ท่านไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้ judgment นะการประกาศข่าวดีเนาะสองไม้นะคะมีโอกาสหลายอย่างเข้ามา เด็กถือดาบแล้วก็ว้าวราชินีเหรียญอีกละโอ้ราชาราชินีเหรียญราชาเหรียญขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นไพ่ก็ต้องบอกว่าหนึ่งท่านอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปดูงาน นะอ่าได้ รับประกาศออกมาอย่างเงี้ยถ้าอยู่ในบริษัทเขาก็จะประกาศเออคนนี้มีผลงานเออชนะนะไปดูงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย หรือนะคะ อ่าไพ่เดอะฟูท่านอาจจะได้ถูกมอบหมายให้ไป ทำหน้าที่ใหม่อะไรใหม่ๆที่มองว่ามันเป็นการเบิก เบิกทาง หรือแก้ไขงานที่คนอื่นทำไม่ได้ก็ได้แต่งานนี้มันอาจจะใหม่สำหรับท่านไงแต่ท่านทำได้ค่ะด้วยความสามารถของท่านเนี่ยเนี่ย Page of Swords เนี่ยมั่นใจตัวเองอยู่แล้วแหละเออแล้วขึ้นราชินีเหรียญด้วยท่านก็ทำสำเร็จ นะคะก็จะประมาณนี้เนาะ มันจะขึ้นเด่นในเรื่องของงานเรื่องของเงินนะความรักก็มั่นคงกันอยู่แล้วเมื่อกี้นะคะอ่ะขอสรุปจากไพ่อีกห้าใบค่ะ พลังงานไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ Queen of Cups ราชินีถ้วย พลังงานไพ่แปดดาบ อีกสองใบนะคะ อ่าพลังงานไพ่ King of Wands ราชาไม้ค่ะ อีกใบหนึ่งค่ะ ไพ่ ห้าถ้วยนะคะโอเคอาจารย์ขอตัดสินด้วยหลังไพ่หน่อยนะคะว้าวโอเค Knight of Pentacles อ่าไพ่บอกว่าอย่างนี้นะคะหนึ่ง ไพ่ถ้วยเนี่ย เจ็ดถ้วยขยายด้วยราชินีถ้วยเนี่ยนะคะหนึ่งนะคะ อาจารย์อยากให้ ความรักของท่านเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่า อย่าเพิ่ง ทำงานจนลืมคนข้างกายอะนะคะคนข้างกายท่านอาจจะเหงาอาจจะต้องการความเอาใจใส่นะคะอาจารย์มองนะชาวราศีกันท่านอาจจะมุ่งมั่นทุ่มเทจนบางครั้งละเลยอะประมาณนั้นนะถ้า ถ้าให้อาจารย์แปลแต่มันไม่ได้แปลว่าเลิกกันหรอกมันมีความน้อยใจ ไพ่แปดดาบกับ ห้าถ้วยโดยเฉพาะโดยเฉพาะความรักที่ใครที่ยังไม่ถึงขั้นแบบ อยู่ด้วยกันเป็น ครอบครัว ยิ่งจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะว่าพอคนหนึ่งเงียบหายไป เออก็อาจจะคิดมากเฮ้ยเขาไม่สนใจเขาเออไม่สนใจเราเขาไม่รักเราเราไม่สำคัญสำหรับเขาเออคิดเยอะแหละทีนี้อีกฝ่ายนั้นอ่ะก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น เออนะคะท่านก็ ดูนิดนึงอ่ะให้ความใส่ใจกับคนข้างกายหรือมองมุมกลับก็อาจจะเป็นตัวเราอีกก็ได้ว่าเราน้อยใจอีกคนที่เขาไม่ใส่ใจเราก็ได้ นะคะแต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้มีไพ่ใบไหนที่บอกว่านอกใจกันหรอกนะคะมันแค่เรื่องงาน แค่เรื่องความมั่นคงเรื่องอนาคตที่คนคนนั้นวางแผนอย่างเงี้ยนะคะโปรดเข้าใจแบบนี้นะคะจะได้ไม่ต้องเอ่อคิดแล้วจินตนาการไปในทางลบๆแล้วทำให้เรา เขาเรียกว่าชีวิตความรู้สึกมันดาวมันนิ่งมันดิ่งลงไปอย่างเงี้ยอ่าห้าถ้วยกับแปดดาบมันไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นคิดบวกๆไว้นะคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เห็นอาจจะเป็นเป้าหมายใหญ่ๆนะที่ท่านค่อนข้างกังวล เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่าจะมีสิ่งใหม่ๆอะไรที่มันท้าทายให้ท่านต้องทำเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากให้ชาวราศีกันมั่นใจ ท่านทำได้ความสามารถเวลาเจอปัญหาก็ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดว่าจะไม่มีทางออกมีคนช่วยแน่นอนอาจจะเป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายผิวสองสีไปถึงขาวสนับสนุนอยู่หรือท่านก็ยังมี ลูกน้องบริวารนะที่เห็นเนี่ยพวก เนี่ยเด็ก เด็กถือดาบอย่างเงี้ยนะหรือสองไม้อ่ะท่านยังมีคนช่วยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นงานเนี่ยพอไพ่ปิดเป็นอัศวินเหรียญนะคะมันก็ต้องสำเร็จท่านก็ต้องได้ผลประโยชน์ได้ รับความสำเร็จเหรียญอยู่ในมือนั่นแหละมันคือความสำเร็จอยู่แล้วจงเชื่อในความสามารถของตัวเองนะคะไพ่ก็อยากจะบอกประมาณนี้โอเคเรามาสรุปด้วย ไพ่อ่า Magic Magic Tarot นะคะ Magic Planet Tarot ขอสักหกใบนะคะไพ่บอกว่ายังไง เอ่อความเยือกเย็นความนิ่งความกังวลนั่นแหละก็ยังมีอยู่นะคะ พลังงานใบถัดไปแต่นั่นแหละพญานกอินทรี ด้วยท่านจะแบบเครียดไม่นานหรอกค่ะท่านจะอยู่ในสภาวะที่แค่ไตร่ตรองก็ได้อืมความสงบเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นผลดีทำให้เรา มีสมาธินะคะแล้วทำให้เรา อ๋อหูตากว้างไกลขึ้นแหละทีนี้มีความคิดความอ่านมีความทะเยอทะยานขึ้นไปเหมือนเหยี่ยว นกเหยี่ยวเนี่ยพญาอินทรีเนี่ยนะก็ได้นะคะชาวราศีกันอ่าท่านจะเปลี่ยนตัวเองแบบฉับพลันได้แล้วก็ตัดสินใจได้แล้วก็เห็นไหมคะคว้าเอาความสำเร็จได้อาจารย์ถึงบอกว่าท่านทำได้เนี่ยเห็นไหมคะแจ็คพอต อ่าถูกแจ็คพอตถูกรางวัลใหญ่ก็ได้นะ หรือทำอะไรแล้วมันประสบความสำเร็จนะนะคะ อ่าอีกสักสามใบค่ะนะคะเห็นไหมภูมิฐานอ่าได้รับการยกย่องให้เกียรติดูแล้ว คือดูน่าเชื่อถือดูภูมิฐานมากดูแล้วเห็นไหมคะได้ขับ รถคันราคาเป็นล้านอย่างนี้ก็ว่ากันไปเนาะเออนั่นแหละความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะอ่าเราฝันอะไรมันก็จะเป็นจริงนะคะเพราะเราทำเราทำจริงไงอีกใบค่ะ ไพ่บอกว่ายังไง อ่าวันวานนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็ มีความสุขแล้วก็อาจจะมองย้อนไปถึง ถ้าความรักเนาะมองย้อนไปถึงอดีตที่เคยรักกันใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเจอปัญหาอะไรไพ่อาจจะบอกนะ ถ้าท่านกับคนรัก เอ่อไม่เข้าใจกัน เขาบอกว่าให้ย้อนไปนึกถึงตอนที่ท่านกับ เขารักกันใหม่ๆอ่ะ นั่นแหละมันจะช่วยให้ สถานการณ์มันคลี่คลายได้เร็วเลยนะคะในเรื่องของความรักนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องงานบางครั้งอ่ะนะคะเราย้อนไปถึงตอนที่เรา เริ่ม ฝ่าฟันเริ่มอะไรเราจะมีความสุขใน ในสิ่งที่เราทำก็ได้ค่ะมันจะเกิดความภาคภูมิใจ ในความสามารถที่เราสามารถคว้ารางวัลคว้าแจ็คพอตหรือทำชีวิตตัวเองอ่ะมันโดดเด่นขึ้นมาได้นั่นเองนะคะไพ่บอกแบบนั้นนะคะก็ขอให้รับสิ่งดีๆกลับไปนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ